อะไรนะเอาใหม่สิ
ดังๆลูก
อร่อยไหมคะ
จุ๊บคุณปู่หน่อย ชื่นใจชื่นใจ คุณปู่ชื่นใจมากเลย
แล้วคุณย่าล่ะลูก คุณย่ายัง
มาสองคนเลย
อืม
ของคนก่อน
กอดกอดสองคนเลยเหรอ เอาคุณย่าเหยียบเข้ามาใกล้ๆหน่อย
รักรักที่สุดในโลกเลยใช่ไหม ป้าพึ่งเห็นโฟกัสไหมคะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ป้าพึ่งคะ
พูดดังๆเห็นโฟกัสไหมคะ เห็นโฟกัสคุณย่าคุณปู่ไหมคะ
เห็น
อ่ะบอกดิบอก
เห็นค่ะ
คิดถึงป้าพึ่งจังเลย
เออ
แล้ว คิดถึงป้าพึ่งเปล่าอ่ะ คิดถึงใคร
ง่ายจริง
น้ำพึ่งกับใคร
แล้วเป็นกับลูกคม
คิดถึงแค่ไหนนะ โอ้โห คิดถึงที่อะไรอะลูก
ด่า
คิดถึงที่สุดอะไรนะ
เนี่ย ไก่ย่างคนเดียว
รักย่าเรารักปู่คนเดียวได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะรักปู่คนเดียวไหม เดี๋ยวก็มารักปู่
รักปู่คนเดียวปะ
กอดสองข้างนะกอดสองมือเด็กกอดปู่สองมือ
โอ้เลือกรักไม่ถูกเลยใช่ไหม หอมด้วยหอมหอม
รักคุณปู่หน่อยคุณปู่รอรักอยู่ ไหนคุณปู่รอรักอยู่ลูก
ไหนอ้ำโชว์มั่ง อ้ำกุ้งอ่ะ
เออ
อ้ำโชว์ยังไหนอ้ำโชว์หน่อยแล้ว
อ้ำเจอ
เดให้ปู่ฟังหน่อยแล้ว
กำลังอร่อย
พาเบาๆแล้ว
เสียงใหญ่ยังเลยอ่ะ
เพลงเสียใจ
ขอช้อนอีกคันนึงอะค่ะ
ขอให้คนเดียว ผมก็คือรักนะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ช็อกโกแลตด้วย Happy birthday to to ใคร
โอ้ยลูกโฟกัส
to you โฟกัสเหรอ <laughs> to โฟกัสเลยใช่ไหม วันนี้กี่ขวบแล้วลูก วันนี้กี่ขวบแล้วคะ
ด้วย
สาม
เกือบแล้วหมด
ไหนทำสามนิ้วยังไงคะ
มันจะเชื่อ
สามยังไงลูก
สามขวบ
สามขวบแล้วค่ะ ไหนกี่นิ้วอะทำนิ้วสิไอ้แบบ
หนึ่ง
ไหนกี่นิ้ว
สองสาม
เออ ทำสามอย่างนี้สิเนี่ย ทำได้ไหมเนี่ยโอเคเนี่ย
ดูคุณย่าดิคุณย่า ไหนโอเคยังไง ป้อนป๊าป๊าด้วยปะ ป้อนหมาม้าปะ ป้อนหมาม้าปะ ป้อนใคร
โอ้ยสวยดีครับ อืม
อ้ำจะป้อนหมาม้าด้วยปะ
อืมขอบคุณครับ
ดูถั่วแดงอร่อย
อืม
อร่อยเนาะ
บ้างดอกปลามั่งได้ปะ
จะพูดแล้ว
ทำไมแม่ท่าทาง จับยังไม่ถูกจับไม่ถูกมืออ่ะ
หนึ่งสอง อืมเลอะมือหมดเลย
ไปละเอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่ละ หมดเลย
เอาถ่ายคุณย่ากินถั่วแดงกับคุณปู่มั่ง
อืม
อร่อย นะ
อืม ไม่ต้องยกอะค่ะเดี๋ยวหล่น หล่นวันนี้เลอะเทอะก็ไม่ได้กินกันหมดเลย อ่ะเดี๋ยวมาป้อนให้ หนึ่งสอง อันนี้รสอะไร รสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
ถูกต้อง
สตรอเบอรี่
อันนี้อันนี้นะ
แล้วอันเนี้ย
ไหนไหนคุณย่าทานกล้วยหอมคำ
ช็อกโกแลต เดี๋ยวคน
เอากล้วยหอมคำนะคะ
อ๋อกินช็อกโกแลตเดี๋ยวฟันผุใช่ไหม อ่าเดี๋ยวป้ากิน เรากินได้แต่ว่าเราต้องแปรงฟันตอนก่อนนอน ถึงฟันจะไม่ผุรู้ป่ะ
ช็อกโกแลตคนเดียว
อืม หรือช็อกโกแลตเฉยๆ
ท้องสิ ท้องกลาง